สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SBT วิเคราะห์มวยหลังเกม วันนี้เราจะมาเจาะลึกไฟท์ที่ช็อกแฟนๆหลายคน วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม หรือที่รู้จักในชื่อวรพลตอมวยไทยยิม ที่เพิ่งเดินหน้าคว้าชัยมา 4 ไฟท์ติด บนเวทีวันลุมพินี แต่สุดท้ายกำลังใจที่เต็มเปี่ยม ความมั่นใจที่สูงสุด กลับมาเจอจูลิโอโลโบ จอมบู๊ชาวบราซิล และต้องพ่ายแพ้ไปด้วยคะแนนเอกฉันท์คำถามคือเกิดอะไรขึ้นในสนาม และทำไมวรพลถึงก้าวไม่ผ่านกำแพงนี้ การเปลี่ยนผ่านที่ผิดจังหวะ ก่อนหน้านี้วรพลชกในพิกัดที่เบากว่า หรือต่อยในพิกัด 142 ปอนด์ซึ่งถือว่าทำได้ดีมาก และไฟต์กับโลโบ คือการขยับขึ้นมาเต็มพิกัด 145 ปอนด์อย่างเป็นทางการ เพราะเจ้าตัวมองว่าร่างกายพร้อม และต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อลุ้นสัญญาวัน นี่คือปัจจัยแรกที่เราต้องวิเคราะห์ ความแตกต่างของแรงประทะ เมื่อคุณเพิ่มน้ำหนัก คุณไม่ได้เพิ่มแค่ไซส์แต่คุณกำลังท้าทายพละกำลังของคู่ชกในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งมวยที่ชก 145 ปอนด์เต็มตัวมานานอย่างโลโบ ย่อมมีมวลกล้ามเนื้อและความหนักที่ต่างกัน เจาะลึก 3 เหตุผลแห่งความพ่ายแพ้ เหตุผลที่ 1 การเดินเกมบทและบู๊แบบไม่ให้พักของจูลิโอโลโบ โลโบรู้ดีว่าวรพลมาพร้อมความเร็วและอาวุธที่หลากหลาย เขาจึงเลือกที่จะเดินหน้าตลอดเวลา ไม่ออกห่างจากระยะประชิด โลโบใช้หมัดชุดสลับกับศอกสั้นเข้าไปทำลายจังหวะของวรพลทำให้วรพลต้องเสียสมาธิในการออกอาวุธสวยๆ ต้องคอยแก้เกมรับตลอดเวลา และเมื่อเข้าวงในโลโบก็ยิ่งแข็งแกร่ง ด้วยการล็อกคอเสียบเข่าได้อย่างรุนแรง เหตุผลที่ 2 อาวุธโต้ของวรพลขาดความเด็ดขาด ในหลายจังหวะที่วรพลมีโอกาสตอบโต้ ทั้งเตะขวาหรือหมัด โลโบสามารถรับได้และเดินต่อได้ทันที เราเห็นเลยว่าความหนักของอาวุธวรพลในพิกัด 145 ปอนด์ไม่สามารถทำให้โลโบชะงักได้เลยทำให้แผนการยืนระยะและออกอาวุธทำคะแนนของวรพลไม่ได้ผล โดนบทคืนจนต้องถอย และเมื่อถูกบีบเข้าเชือก มันก็กลายเป็นพื้นที่ของโลโบในการเร่งทำคะแนน เหตุผลที่ 3 ความแตกต่างด้านพละกำลังในยกตัดสิน มวยไทยวัดกันที่ 3 ยก ใครแผ่วปลายคือจบ ในยกที่ 3 เราเห็นชัดเจนว่าโลโบยังรักษาความหนักและพลังบทได้ดีต่อเนื่อง วรพลออกอาการเหนื่อยและถูกล็อกในวงในมากขึ้น การจะใช้ศอกหรือหมัดพลิกเกมในยกสุดท้ายจึงทำได้ยากมาก สุดท้ายเมื่อกรรมการชูมือให้โลโบ มันจึงเป็นชัยชนะที่มาจากความแตกต่างทางพละกำลังในพิกัดน้ำหนักอย่างแท้จริง เส้นทางข้างหน้าของวรพล แล้ววรพลจะเอายังไงต่อกับเส้นทางใน ONE ลุมพินี ทางเลือกที่ 1 ยืนหยัดใน 145 ปอนด์แต่ต้องฉลาดกว่าเดิม ถ้ายังอยากล่าฝันในรุ่นนี้ วรพลต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและความหนักของอาวุธขึ้นอีก ต้องซ้อมแก้เกมรับการเดินบท และหาจังหวะสวนกลับด้วยความรุนแรงมากกว่าความถี่อย่างเดียว เพื่อให้คู่ชกเกรงอาวุธ ทางเลือกที่ 2 ถอยลงมาต่อยในพิกัดที่คุ้นเคย หรือ 142 ปอนด์ แม้จะตั้งใจมา 145 ปอนด์แต่ถ้าผลลัพธ์มันชัดเจนว่าพละกำลังยังสู้ไม่ได้ การถอยลงมาเพื่อเก็บชัยชนะ และสร้างสถิติต่อไป อาจเป็นทางเลือกที่มั่นคงกว่า นี่คือความจริงของโลกมวยอย่างแท้จริง หนึ่งก้าวที่ผิดจังหวะไม่ได้แปลว่าคุณจบสิ้น วรพลยังคงเป็นยอดมวยที่มีฝีมือ การแพ้ครั้งนี้เป็นแค่บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเจอกับกำแพง 145 ปอนด์ที่แท้จริง สุดท้ายนี้ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน แฟนๆ มวยอย่างเราก็ยังคงเชียร์วรพล ให้กลับมาด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับ คุณคิดว่าวรพลควรจะทำอย่างไรต่อ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม SBT เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์มันๆ ครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ